สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Prasong farm ครับวันนี้เดี๋ยวผมพามาชมควายงามของเมืองโคราชนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของนะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่พี่เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผมร้อยตำรวจโทชนันกิจวัฒนาการครับชื่อเล่นหมวดแมนครับเรียกง่ายๆ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกพี่นะครับน้องง่ายดีนะครับ
ครับได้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 ครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่แนะนำหน่อยครับ
ครับ เอ่อสำหรับ ควายควายตัวนี้เนาะ
ครับ
ควายตัวนี้เขาเป็นลูกของ เพชรทองคำ เพชรทองคำเป็นลูกของเพชรอุดรครับหลาน เอ่อตัวเขาเป็นหลานเพชรอุดร
เป็นสายเพชรอุดรนะครับเนาะ
ครับใช่ใช่
เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินอ้อมไปทางนู้นได้ไหมครับเผื่อกลัวจะย้อนแสงเดี๋ยวพี่น้องไม่เห็นครับ
ได้ได้ครับได้
เพราะแดดแดดมันเชิงออกอ๋อ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวมุมนี้ชัดไหมเดี๋ยวดูก่อนครับ เอาเอามุมนี้ก็ได้ครับเนี่ย ครับพี่ ตัวนี้ได้ลูกกี่ตัวแล้วครับพี่เนี่ย
เอ่อลูกแรกครับลูกสองในท้องครับ
อ๋อลูกสองตัวในท้องนะครับ
ครับ
ท้องไอ้ท้องตัวไหนครับพี่
ท้องกับเอ่อเบิ้มครับ
อ๋อเบิ้มพันล้านใช่ไหมครับ
ครับใช่ท้อง
ตัว ครับส่วนตัวเขานี่ ท้องกี่เดือนแล้วครับ
ท้องได้เข้าหกเดือนแล้วจะหกเดือนเต็มแล้วครับ
อ๋อหกเดือนแล้วเขาเขามีลูกใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ ครับใช่ ลูกลูกลูกแรกเขาอยู่ในท้องลูกลูกเม็ดเงินแต่ไม่มันมันไม่มีใบนะใบคนแก่เขาบอกว่าหาย
อ๋อ ไอตัวนี้ใบหายใช่ไหมพี่แต่เป็นลูกของเม็ดเงินเนาะ
ใช่ เขาว่าอย่างนั้นฮะตอนผมซื้อมาตอนท้อง
ครับอายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยลูกเขา
อายุประมาณเข้าปีแล้วครับจะเข้าปีแล้ว
อ๋อประมาณปีหนึ่งแต่แม่ท้องหกเดือนนะครับ
ครับ ครับใช่
ตัวนี้ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามอายุควายประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อายุควายก็น่าจะสี่ปีสี่ปีกว่า
ประมาณสี่ปีกว่า
ครับ
ของพี่มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
มีทั้งหมดแปดตัวครับ
อ๋อแปดตัว
ครับ
อันนี้พิกัดอยู่ตรงไหนครับพี่
อ่าบายพาสจะไปจะเข้ากรุงเทพนะมาจากขอนแก่นบายพาสผ่าน อะไรนะอะไรฟาร์มปลานะแสงสว่างเนาะ เออเลิศฟาร์มผ่านเลิศฟาร์มปลามาจะ
อ๋อ
อ่าประมาณสัก สองร้อยเมตรจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงแยกจอหอก่อนถึงทางต่างระดับจอหอนะ
ครับ
ครับ จะอยู่ซ้ายมือห่างจากถนนบายพาสประมาณสัก ไม่ถึงอ่ะจากถ้าซอยเข้าซอยนี้นะประมาณสัก
สองร้อยเมตรเหรอพี่ใกล้ๆถนนใหญ่เนาะ
สัก ร้อยเมตรไม่เกิน
ครับ
ครับ
ประมาณร้อยเมตรเนาะ
ครับ
ครับ ตัวนี้มี ถ้าพี่น้องชอบนี่จะขอแบ่งขอเปิดราคาได้ไหมพี่หรือว่าให้โทรมาหลังไมค์
<laughs> ก็อยาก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 ให้โทรมาคุยดีกว่าครับอยากให้โทรมาคุยครับ
อ๋อครับ เดี๋ยวผมขอเบอร์พี่ไว้ก่อนเลยครับกัน
ครับ ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
แปดศูนย์สามแปด
แปดศูนย์สามแปด
ครับหมวดแมนครับ
ติดต่อหมวดแมนนะครับเนาะ
ครับโทรศัพท์เครื่องผม ตั้งแต่มีโทรศัพท์เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไม่เคยปิด
โทรมาได้นะครับเนาะโทรมาปรึกษาได้เนาะ
ครับผม ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมจะรบกวนพี่พาดูทีละตัวเนาะพี่เนาะ
ได้ได้ได้ครับ
เดี๋ยวผมขอเดินอ้อมๆดูนะครับ
ครับได้ครับได้
กลัวพี่น้องจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่า
ตัวตัวนี้เขาจะตื่นหน่อยเขาจะผลุนหน่อยตัวนี้เขาจะตื่นตื่นครับเขาจะตื่นกล้อง
ครับ แดดมันจ้าหน่อยก็เลยกลัวพี่น้องไม่เห็น อัตลักษณ์มันไอตัวนี้จุดเด่นของเขาความสวยงามนี่แบบไหนบ้างครับ
เอ๊ะตื่นกล้องไหม โอ้โหตาแต้มนี่มองไปไกลเป็นกิโลเลยครับตาแต้มแก้มจ้ำนี่ก็อ่อง
ครับตาแต้ม
แล้วก็เล็บเล็บหนากลมมนสวยครับ
อ่อง ครับ อัตลักษณ์ดีเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ใช่ อ่างลึกครับหนาอ่าง
อ่างลึกหนา
นี่ขนาดลูกแรกนะครับเนี่ย
ครับ
ตอนได้มาใหม่ๆผอมคิดว่ามันจะไม่อ่าง
อ๋อ
พอออกลูกมาเอ้ยมันอ่างเอาอ่างเอาเออ
ตอนเราได้มามันยังไม่ค่อยอ่างใช่ไหมครับ
ครับ ดูตัวลอยๆสูงๆยัง
ครับ
พอออกลูกไหมทำไมมัน มันอ่างมันออกข้างเร็ว
ครับ อาการจ่ายลูกของเขาแล้วพี่จุดเด่นคืออะไรครับการจ่ายลูกครับ
ผมว่า อัตลักษณ์มาใช้ได้แข้งขาดี หน้าตาก็แต่ว่าผมไม่ยืนยันว่าเป็นลูกเม็ดเงินนะเพราะว่ามันไม่มีใบ
มันไม่มีใบอ๋อแต่นี่คือลูกของเขาเนาะพี่เนาะ
ครับ มันไม่มีใบ ครับใช่ใช่
เพื่อเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับ เผื่อพี่น้องชอบพี่น้องสนใจนี่เดี๋ยวโทรมาคุยเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวรบกวนพี่
แต่ต้องบอกก่อนลูกเนี้ยน้องสาวพ่อเขาจองไว้แล้ว <laughs> ครับลูก
ครับ อ๋อเขาจองแล้วครับเออแบ่งไม่ได้
ครับ
จะแบ่งได้คือแม่เดี๋ยวเดี๋ยวโทรมาคุยหลังไมค์เอา
แบ่งได้คือแม่มันครับ ครับครับ
ครับอ๋อครับพี่
เอ่อลืมบอกไปว่าเขาจองไว้แล้ว
เขาจองตัวนี้เขาจองแล้ว
ครับ คือไม่ให้ไม่ได้ปูมีพระคุณ
ครับเหลือแม่เนาะเหลือแม่ครับ
<laughs> ครับ ครับครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่พาดูตัวต่อไปหน่อยครับ
โอเคครับอาเก็บเข้าคอกลูกเข้าคอก มาลูกมาอ่ะ เร็วมาเร็ว อ่ะเร็ว อ่ะ เออ ถอยถอย
จะอ่าง
ถอยไป
อ่างลึกเนาะพี่เนาะ
ครับหนาลึก
ตัวนี้ ครับหนาลึก
ลูกมันลูกเขาก็หัวเบาดีนะลอยหน้าเชิดหน้าดี
อ๋อตัวนี้มีคนจองนะพี่เนาะลูกเขา
นะ อาเขาขอมาเจอ
พี่น้องครับเดี๋ยวเรามาชมตัวที่สองเลยนะครับพี่ครับเดี๋ยวรบกวนพี่ อธิบายตัวที่สองหน่อยครับพี่
ครับตัวนี้ก็ ขอแบ่งมาจากพี่แป๊ะนะครับพี่แป๊ะจอหอแป๊ะโคราชแต่เจ้าของไอ้จอห์นสันเก่านะ
ครับ ครับ
แล้วก็ขอก็ แม่เอ่อเขาเป็นลูกของปังแปดริ้ว แม่เขาเนี่ยเป็นลูกของปานสุรินทร์ ตอนนั้นพี่แป๊ะเอาแม่เขามาจากเซียนอาคมที่กาฬสินธุ์นั่นนะ สมัยนั้นสมัยร่วมสิบปีที่แล้วมั้งประมาณห้าแสนหรือเท่าไหร่เนี่ย เอาผมก็เลยไป ก็ด้วยความสนิทสนมกันเนาะก็เลยขอแบ่งแก
ขอขอแบ่งมาใช่ไหมพี่
ครับในราคาพี่น้อง
ตอนนั้นแบ่งมาพอเปิดเผยราคาได้ไหมพี่
ก็ แค่ แสนนิดๆนะครับแสน
เมื่อเมื่อนานมาแล้วใช่ไหมพี่
ก็ ประมาณสัก เกือบสองปี
อ๋อเกือบสองปีละ
ครับ
แต่ตัวนี้มาเกิดคือลูกเขาเนี่ยมาเกิดกับพี่ใช่ไหมครับ
ครับเกิดกับผมครับลูกของตะวันฉายผสมจริงตะวันฉายก็เสียโจครับ
อ๋อตัวนี้คือลูกของตะวันฉาย
ครับใช่ใช่
เดี๋ยวผมขอเดินอ้อมๆดูก่อนครับ อ๋อลูกเป็นตัวผู้เนาะพี่เนาะ
ครับตัวผู้
ตัวผู้
เขาตอนนั้นเขาป่วยบ่อยนะตอนนี้ฟื้นแล้วรักษาฟื้นแล้ว
ลูกกี่เดือนแล้วครับพี่
ลูกประมาณจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับ
อ๋อเข้าเข้าเจ็ดเดือนแล้วแม่เขาได้ผสมไปยังครับพี่
แม่ใส่บิ๊กมีนไว้ครับรอรอรอ
อ๋อใส่บิ๊กบินไว้
รอตรวจท้อง
อ๋อรัวตรวจท้อง
ครับ
ตัวนี้ความความพิเศษของเขาคืออะไรพี่ตัวนี้ครับ
โอ้โหหนาลึก
มันหนาลึก
ครับทั้งหนาทั้งลึกเลยนะ
ความสูงประมาณเท่าไหร่พี่
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสี่ครับ
อ๋อสูงกว่าตัวเดิมไอ้ตัวเมื่อกี้เซนนึง
ครับใช่แต่แต่มองดูเตี้ยกว่านะ
ครับแต่มันหนาเนาะพี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้หนาลึก ตัวนี้เปิดแบ่งไหมพี่ตัวนี้
ก็ก็เปิดครับ
พอพอเปิดเผยราคาได้ไหมพี่
เออ น่าจะสัก แม่ลูกน่าจะสักหลักเจ็ดประมาณนั้น
ประมาณเจ็ดนะพี่
ครับประมาณเจ็ดขีด
โทรมาต่อรองเอาเนาะ
ครับ
ก็คือแม่ผสมไปแล้วรอผ่านรอบเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ใช่ ควายลูกแรกครับลูกสองในท้อง
อ๋อ
ครับ
ตัวนี้ควายลูกสองในท้อง
ครับ
เขาจะเป็นควายหนาเนาะพี่เนาะ
ครับหนามาก
หนามาก
ควายมันไม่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 เคยมีคนมาดูมันจะตื่นหน่อย
ครับ
ครับ
จะไม่ค่อยได้เจอคนใช่ไหมพี่
ใช่เล็บเล็บ
อ๋อ
เล็บเขากลมมนดีฮะเล็บ
ครับ อัตลักษณ์ดีเนาะพี่เนาะตัวนี้
ครับเล็บไม่เคยแต่งควายที่นี่ไม่เคยแต่งเล็บ
ครับ
ควายยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้า
อ๋อยังไม่ได้กินใช่ไหมพี่ยังไม่ได้ให้อาหาร
<laughs> ยังครับ ยังเลยครับ
ได้นอนน้ำบ้างไหมพี่
ก็อาทิตย์หนึ่งอาจจะมีไปสักสองครั้งไปนอนตรงตรงตรงไอ้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้
อ๋อข้างหน้า
ครับส่วนใหญ่ก็นี่แหละครับสายยางน้ำประปาเลยครับ
ฉีดเอาใช่ไหมพี่ตัวนี้
ใช่ เลี้ยงตามมีตามเกิดครับหัวอาหารไม่ได้ไม่ได้กินนะ แต่ว่าไม่ได้กินจะกลายว่าโกหกปีหนึ่งหมดไปประมาณสี่กระสอบทั้งแปดตัวเนี่ย
แปดตัวหมดแค่สี่กระสอบส่วนมากจะให้กินอะไรพี่หญ้านะครับ
<laughs> ประมาณ หญ้าข้าวโพดบด
ครับ
ครับพวกนี้เป็นหลักข้าวโพดบดเป็นหลักครับ
อ๋อข้าวโพดบดเป็นหลัก ตัวนี้แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ลูกประมาณหกเดือนใช่ไหมพี่
ครับใช่
แม่ผสมไปแล้วรอรอเช็คเนาะพี่เนาะ
ครับ
ผสมบิ๊กมีนไปไหมผ่านรอบยังพี่
ของอาจารย์เลย อ่าผสมเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ย
สิบหกที่ผ่านมา
ครับ
ยังยังไม่ผ่านรอบเนาะ
ครับ
ได้ได้สิบกว่าวันตัวนี้เปิดเจ็ดเนาะพี่เนาะ
ครับ
ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวโทรมาสอบถามได้เนาะพี่เนาะ
คือเหล่ากอก็ชัดเจนนะครับ
เราก็ชัดเจน
ครับแม่เขาเป็นลูกปานสุรินทร์ตัวเขาเป็นลูกปังแปดริ้ว
ตัวเขาเป็นลูกปังแปดเลี้ยว
ครับชื่อครับ
แม่เป็นลูก ปานสุรินทร์ครับ
ปานสุรินทร์
ใครสนใจเดี๋ยวโทรมาหาหมวดได้นะครับเนาะ
ครับน้องเขาชื่อชื่อสายป่านแม่สายป่านตัวนี้แม่สายป่าน
แม่สายป่าน
ตัวเมื่อกี้แม่พารวย
ตัวที่สองครับ
ครับ
ตัวแรกแม่พารวยเนาะพี่เนาะตัวนี้แม่สายป่าน
ครับ ครับ
ตัวนี้ราคาแม่ลูกเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวรบกวนพี่พาชมตัวที่สามเลยครับ
ครับผม เอามาหนูเปิด
ประตูนี่ต้องใหญ่หน่อยนะพี่เนาะ
มันติดยังไงมันมันงัดไอ้นั่นน่ะ
ครับ
ไปเข้าไปคอกหลานคอกจะไม่ยอมเข้าคอกเดี๋ยวนี้ ไปคอก ไปไล่ลูกมัน <laughs> หนูตอนลูกมันมา
น้ำนมดีเนาะพี่เนาะใหญ่ตัวนี้ใหญ่มาก มันอ่างเนาะ ตัวที่อ่างตัวนี้มันอ่าง
อ่ามาไอ้ วายุ
พี่น้องครับเดี๋ยวเรามาชมตัวที่สามนะครับพี่ครับตัวที่สามนี้เป็นลูกของตัวไหนครับพี่
ก็ ตัวนี้เป็น ลูกของก้าวเจริญครับ
อ๋อเป็นลูกสาวก้าวเจริญ
ใช่เป็นลูกสาวก้าวเจริญ
ครับ
อายุเขาตอนวันที่ยี่สิบมกราจะครบสองปีครับ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ครบสองนะพี่เนาะ
ยังครับ
ยังไม่ครบสองปีความสูงเท่าไหร่ครับพี่
ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวก
ครับ
พี่ครับควายนี่มันจะหมดฝูงตอนไออายุเท่าไหร่ครับพี่ลูกกี่ตัวครับ
ก็เห็นบอกว่าประมาณลูกสามตัวว่างั้นนะ
ประมาณลูกสาม
ครับลูกสาม
แต่ถ้าอย่างนี้มันจะโตเยอะไหมพี่โตขึ้นอีกเยอะไหมครับ
ก็ก็หวังไว้ว่าเพราะแม่เขาร้อยห้าสิบก็ก็คิดว่าคงไม่
อ๋อแม่เขาสูง
ครับก็คงไม่น่าจะขาดร้อยห้าสิบนะผมว่า
โอ้ตัวนี้สูงมากนะพี่เนาะใหญ่เนาะตัวนี้
ครับ ครับ
ควายยังไม่ทันสองปี
ครับ
แต่ผมขอเดินอ้อมๆหน่อยครับ
ได้ครับ
กลัวพี่น้องจะไม่ค่อยเห็นครับเพราะว่ามันแดดมันส่องครับ
<laughs>
แดดมันส่องมันสะท้อน
จริงๆตั้งใจว่าจะพูดโคราชแต่พูดดัตจนได้เนาะไปอยู่กรุงเทพนานนะ
<laughs> ครับอ๋อพี่ไปอยู่กรุงเทพนานใช่ไหมครับ
ครับอยู่ตั้งแต่เข้ากรุงเทพตั้งแต่ปีสองแปดแล้ว
พี่เป็นคนที่ไหนครับ
คนโนนสูงนี่แหละครับ
อ๋อคนโนนสูงคนโคราชเดี๋ยวเนาะครับ
ครับใช่ครับ
ตัวนี้จุดเด่นอะไรบ้างครับพี่ครับ
เอ่อผมว่าผมไอ้ตามสายตาผมนะผมก็มอง
ครับ
เล็บแข้งขาก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็ความหนา ความหนาแล้วก็ยาวครับ มีความหนาแต่อาจจะไม่ลึกลึกไม่ไม่ลึกเท่าไหร่แต่ว่า
ยังยังไม่ทันออกลึกออกอ่างใช่ไหมครับ
ครับใช่ ครับมีหนา
แต่เขาได้ยาวนะพี่เนาะ
ครับหนายาว
เป็นลูกสาวของก้าวเจริญนะพี่
ครับใช่ครับ
ยังไม่ทันสองปี
ครับ
แม่เขาใส่ไหนครับพี่ตัวนี้ครับ
เอ่อผมผมผมไม่รู้สายแม่เขาเนาะเพราะว่าเอามาอีกทีหนึ่ง
อ๋อเราเราซื้อมาใช่ไหมครับ
ครับซื้อมาตอนเล็กๆซื้อมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
แม่แต่ว่าแม่เขาสูงร้อยห้าสิบ
ครับ ถ้าตัวนี้มีพี่น้องสนใจนี่พอเปิดแบ่งได้ไหมพี่
ก็โทรมาคุยได้ครับโทรมาคุย
เดี๋ยวโทรมาคุยเนาะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้เนาะ
ไม่น่าจะแรงมากหรอกครับ
ไม่น่าจะแรงมากนะครับเนาะตัวนี้
<laughs> ไม่น่าจะแรงมากหรอกครับ
เดี๋ยวย้ำอีกทีนึงคือควายยังไม่ทันสองปีเนาะพี่เนาะ
ยังครับยังครับ
เดือนหน้าสองปี
ฟันอยู่ครบหมดครับฟันยังครบหมดเลยครับ
ครับ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะชัดเจนขนาดไหนเพราะว่าแดดมันส่องนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
กลัวมันจะย้อนแสง
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังแวะมาเที่ยวใหม่อีก
ครับเดี๋ยว
ตอนนี้
ถ้าไงเดี๋ยวค่อยให้พี่น้องมาชมตัวจริงเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับควายควาย
อ๋อมุมนี้พอได้อยู่พี่มุมนี้พอชัดอยู่ครับเนี่ย
ครับ ควายมันไม่ได้ล้างล้างล้างขาล้างอะไรเลยไง
คือว่าไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่
เรายังไม่ได้เตรียมตัวมันช่วงละหุ
มาแบบ ฉุกละหุก
ครับเดี๋ยวขอเบอร์โทรอีกรอบนึงครับพี่
ครับศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
แปดศูนย์สามแปด
แปดศูนย์สามแปด
ครับ
ติดต่อหมวดแมนเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ไม่ถึงกิโลครับไม่ถึงกิโลตัวนี้ไม่ถึงกิโล
ถ้าใครสนใจ ไม่ถึงกิโล
ครับไม่ถึงกิโลครับ
โอ <laughs> เคครับพี่เดี๋ยวขอชมตัวต่อไปครับ
ครับผมครับผมครับผม
ตัวต่อไปนะครับพี่ครับเดี๋ยวช่วยแนะนำหน่อยครับ
ครับอ่าตัวนี้เป็นควายบ้านๆนะผมซื้อมาทดลองเลี้ยงตัวแรก แล้วก็
เป็นควายดั้งเดิมตัวแรกเลยที่เริ่มหัดเลี้ยงใช่ไหมพี่
ใช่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 ซื้อมาพร้อมลูกลูกเขาลูกลูกติดมาตัวหนึ่งแล้วก็เป็นพ่อบ้านๆแล้วก็ ท้อง ท้องพ่อบ้านติดมาด้วยในท้องประมาณสักเจ็ดเดือน
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นลูกเขาสองตัวนั้นขายไปแล้ว
ตัวนี้เป็นสายไหนครับพี่
อ่า ผมก็ไม่แน่ใจนะมันเป็นควายรู้แต่เป็นควายบ้านๆนะตาแต้มแก้มจ้ำเขาก็มีหมดคออ่อง
อ๋อเรามันก็มีอัตลักษณ์อยู่เนาะพี่เนาะ
ครับมีครบหมดครับเล็บเล็บมันก็อยู่ในเกณฑ์ดี
ครับ ความสูงของเขาประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้ครับ
น่าจะสามแปดอะประมาณสามแปดสามเก้า
ประมาณร้อยสามแปด ความพี่ความพิเศษความโดดเด่นเขาคืออะไรครับพี่
คือให้ให้ลูกดีนมน้ำนมดีนมเต้านมใหญ่
น้ำนมดีให้ลูกดีอ๋อ
ครับ ให้ลูกสวย
ให้ลูกสวยใช่ไหมพี่ไอตัวหลังนี่คือลูกเขาใช่ไหมพี่ตัวหลังนี่ครับ
ครับใช่ ครับตัวนี้คือลูกเขากับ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 เจ้าเม็ดเงินครับ
เจ้าเจ้าเม็ดเงิน
ครับ
อ๋อเป็นลูกของเม็ดเงินเนาะพี่เนาะ
ครับผม
อ๋ออายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่ลูกเขา
ตัวนี้วันที่ยี่สิบหกกุมภา หกหกจะครบสองปี
อ๋อยังไม่ถึงสองปี
ยังครับยัง
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองนะฮะ
อ๋อร้อยสี่สิบกว่าแล้ว
ครับใช่
ก็คือถ้า พี่น้องเงินไม่เยอะก็สามารถซื้อ ไม่แพงมากใช่ไหมพี่พัฒนาได้
ก็ได้ครับเนี่ยซื้อควายอย่างเงี้ยไปก็ได้แต่ว่าดูว่าเขาดูให้ดูลูกว่าเขาให้ลูกเป็นยังไง
ครับ
ถ้าให้ลูกดีก็ก็ ก็ซื้อมาแล้วก็มาใส่พ่อดีๆเอา
อ๋อคือคือถ้าเราเห็นลูกก็คือจะง่ายกว่าเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ใช่
ครับมาผสมเทียมเอา
ใช่มาผสมเทียมเอา
อ๋อ
ก็เราก็ไม่ต้องไปซื้อหลักหลายๆแสนหรือหลักล้านอะไรเงี้ย
ครับไม่ต้องถ้าพี่น้องงบไม่เยอะก็ซื้อถูกๆเอา
ครับใช่ใช่ใช่
ครับ
ซึ่งก็มาให้เห็นว่าเนี่ยเขาปีกว่าเขาสูงกว่าแม่เขาแล้ว
ปีกว่าเนาะพี่เนาะ
ครับสูงกว่าแม่เขาแล้วเนี่ยใหญ่กว่าแล้ว
ปีกว่าจะสูงกว่าแม่ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นแนวทางให้พี่น้องได้ศึกษาเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ใช่
ครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะพัฒนานะก็มีควายอยู่ในคอกแล้วก็ใช้ควายในคอกของเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
แล้วก็ผสมพ่อพันธุ์ดีๆ
ผสมเทียมเอา
หาพ่อพันธุ์ดีๆ เอามาผสม ก็จะได้พัฒนาไปด้วยกันครับ
ครับ
จะได้มีลูกออกมาที่
ถ้าอย่างพี่น้องมือใหม่เลยนี่ต้องมีที่ปรึกษาก่อนไหมครับพี่ว่าจะต้องผสมตัวไหนแบบไหนยังไงดีอย่างเงี้ยครับ
เอ่อบางทีการผสมการว่าจะใส่ตัวไหนบางทีมันก็อยู่ที่จินตนาการเหมือนกันเนาะ
อ๋อ
ครับแต่ว่าทีนี้ของผมนี่ก็จะ น่าจะเป็นการปรึกษาในเรื่องสุขภาพควายการดูแลมากกว่ากับ พอดีผมผมโชคดีอย่างผมก็ได้ใกล้ชิดกับเซียนควายอย่างพี่แป๊ะเนาะพี่แป๊ะจอหอ
ครับ
ซึ่งในวงการควายหลายๆคนก็ก็รู้จักแกเพราะว่าแกก็เคยเป็นกรรมการแกก็เคยมีควายเข้าประกวดอย่างโจจรสันเนาะสมัยก่อนเนาะพี่แป๊ะ
ครับ
เออก็ได้พี่แป๊ะเป็นที่ปรึกษาก็แล้วก็ ก็ต้องก็ต้องขอฝากขอบคุณพี่แป๊ะนะฮะผ่านช่อง YouTube ไปด้วยว่าเออที่ได้ได้ให้ให้คำปรึกษาแนะนำน้องนุ่งมาจนจนจนถึงปัจจุบันนี้ทุกวันนี้ก็ยังยังให้คำปรึกษาอยู่มีอะไรแกก็ให้คำปรึกษาแนะนำอยู่ครับ
ครับ อ๋อสำหรับไอ้ถ้าพี่น้องยังไม่รู้จักใครสามารถโทรมาหาพี่ได้เนาะโทรมาหาหมวดได้เพื่อที่จะ
ได้ได้ได้ครับได้ครับยินดีครับ
เพื่อที่จะได้พาไปรู้จักเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับยินดีครับถ้ามีความรู้อะไรที่ผมที่ผมสามารถจะแนะนำได้ผมผมยินดีครับ
เพื่อ ครับ พี่มีอะไรอยากฝากเกษตรกรไหมพี่อยาก
ครับ
ฝากเกษตรกรมือใหม่
ก็ก็ถ้าจะขอฝากเกษตรกรสำหรับมือใหม่เนาะก็
ครับ
ก็เราก็เลี้ยงไปตามทุนของเราเนาะ ถ้าเรามีควายแม่พันธุ์อยู่แล้วเราก็หาดูพ่อพันธุ์ที่ว่า ดีๆที่เราชอบแหละ
ครับ
พ่อไหนก็ได้ครับ ที่ว่าเราชอบนะผมว่ามันดีทุกตัวนะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่ามันจะแมทกับกับควายเราไหมกันเอง
มันออกมาจะดีไหมเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่เอา
อย่างแรกๆเราต้องมีจินตนาการด้วยใช่ไหมพี่
ครับครับเราเราเอามาผสมมาปรับใช้กับของเรา
ครับ
ครับปรับใช้กับควายของเราผมว่ามันแล้วก็มันก็จะพัฒนาไปด้วยกันได้ครับ
ครับ
โดยที่ว่าไม่ต้องลงทุนเยอะมากเลย
ไม่ต้องลงทุนเยอะมากเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ก็คือตามงบเราเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ใช่
ค่อยๆพัฒนาเอา
ใช่
ยกตัวอย่างอย่างไอ้ตัวนี้แม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
ร้อยสามแปดประมาณสามแปดสามเก้าเนี่ยครับไม่ขาด
ร้อยสามแปดตอนนี้ ตอนนี้ลูกเท่าไหร่แล้วครับลูกร้อยสี่สิบ
ลูกร้อยสิบเอ็ดสิบสองได้ครับ
อ่าร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองแล้ว
ครับ
ก็สามารถมันสามารถพัฒนาได้เนาะพี่เนาะ
ครับ ลูกให้ลูกแข้งขาใหญ่ในลูกของเจ้าเม็ดเงินฮะ
ครับ ลูกเจ้าเม็ดเงิน
ของลุงนาย
ครับ
ผสมจริงครับตัวนี้เอาไปผสมจริง
อ๋อเอาไปผสมจริงมาใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่ พอท้องก็เอากลับบ้าน
ครับ
ครับ เขา คือควายไม่ได้ขุนอาหารไม่ได้อะไรครับก็จะแล้วก็ไม่ค่อยได้นอนน้ำเท่าไหร่ก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ยผิวพรรณก็จะ
ก็ถือว่าร่างสุขภาพร่างกายเขาดีพอสมควรเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
ครับเดี๋ยวรบกวนฝากพิกัดอีกทีครับพี่
อ่าถ้ามาจากทางขอนแก่นเนาะ
ครับ
ก่อนจะถึงต่างระดับจอหอที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปขนส่งไปจอหอเนี่ย
ครับ
อ่าประมาณสักร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือครับจะมีซอยเข้าไปผมจำชื่อเต็นท์รถสิบล้อไม่ได้ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
มาถึงตรงนั้นก็ก็สอบถามที่เบอร์โทรได้ครับใครอยากแวะมาเยี่ยมชมครับ
ก็โทรถามได้นะพี่เนาะ
โทรถามได้เลยครับ
เดี๋ยวขอเบอร์โทรอีกรอบนึงครับพี่
ครับศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
แปดศูนย์สามแปดครับ
แปดศูนย์สามแปด
ครับแวะมาเยี่ยมมาชมมากินข้าวกินน้ำกันครับเป็นพี่เป็นน้องกันในเราเอ่อสำหรับชาวควายด้วยกันนะครับ
เป็นพี่เป็นน้องกันนะพี่เนาะ ครับติดต่อหมวดแมนได้นะพี่เนาะ
ครับผมครับผมยินดีครับ
เดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณหมวดมากครับที่ให้ความรู้กับพี่น้องนะพี่นะครับเนาะ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ